เด้อพี่น้อง เมนูนำเสนอมื้อนี้ก็คือแกงเห็ด แกงเห็ด หลังจากใส่ข้าวเบียร์ลงไปนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ เพียนเพียนนี่ไง ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้า ใส่ชูรสลงไป ว้าย ถูก <laughs> โอ้ย หล่นคักๆบาด ไม่ได้เจตนา ที่จะใส่หลายปานนั้น แต่มันก็หลูมลงไปแล้ว ไม่รู้จะทำยังไง ซิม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  ซิมสิว่าเป็นรสชาติยังไง แซ่บหรือยัง ป้าพี่น้อง แกงแต่เฮ็ดบ่ได้ใส่หยังมันก็แซ่บ งึดหลาย งึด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  งึดในความแซ่บ ว่ามันแซ่บมาได้จังใด อืม ใส่มัมหม้อเข้าไปรสผัก ผักคือใส่มั่มหม้อเข้าไปเลยนะคะผัก เพราะว่าอีหยังผักบ่ได้ซื้อ ผักเก็บเอามาจากสวน ก็ใส่มั่มหม้อเข้าไปเลย มีผักอีหยังก็ใส่เข้าไปโลด ผลสุดท้ายมันก็คือแซ่บ อะไรคือผักมัมหม้อนะคะ ก็คือผักทั่วๆไปนะคะ ตอนนี้มันก็คืออร่อยมาก อืม หลังจากที่อร่อยมากแล้วเราก็ จะใส่ผักหวานลงไป น้องเอ้ยผักหวานกำลังเป็นยอด ไปปีนต้นเอาเด้อค่ะ เพื่อสิได้ ต้นผักก็สูงสูงพี่น้อง นะ ต้นผักหวานสูง เนี่ย แกงผักหวานนะคะพี่น้อง แกงผักหวานของแต้ น้ำกันน้อย นี่ เอาเรียบร้อยบะ เรียบร้อยแล้วนะคะแซ่บค่ะพี่น้อง แกงเห็ดใส่ผักนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้หน่อยนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อันนี้แกงผักเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ แซ่บ แซ่บหลาย คุณนะผักหวานโอ้ผักหวาน อืมมีแต่ตอนผักหวานเลยพี่น้อง ขอบคุณนะคะ